ลูดจากหัวตาเอานิ้วโป้งเราวางกดกดลงไปที่บริเวณ ใต้ต่อมน้ำตากดลงไปแล้วลากออกมากลางตาแล้วหมุนกดลากออกไปที่หางตาแล้วคลึงค่ะ แล้วลูดออกไปให้สุดขมับนะคะ เริ่ม สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งค่ะให้เราดึงตึงถุงใต้ตาแล้วใช้เนื้อหน้านิ้วเราค่ะนวดกดคลึงลงไป ขยับ กดแล้วขยับ คลึงนะคะกดแล้วคลึงค่ะขยับจากใต้หัวตานะคะคลึงที่เบ้าโครงกระดูกตาค่ะแล้วคลึงลงไป กดแล้วคลึงลงไปค่อยๆขยับจากใต้หัวตาไปหางตาและรอบที่ห้าค่ะ เป็นการกระตุ้นนะคะต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณใต้ตาเราให้เกิดความกระชับขึ้นนะคะรีดนับเป็นหนึ่งเซตทำทั้งหมด สามเซตมันจะช่วยทำให้ใต้ตาบริเวณนี้เรากระชับขึ้นและยกช่วยยกหางตาเราด้วยเห็นไหมคะหางตาฝั่งนี้มันจะดูยกอ่าดูใน TikTok เพื่อนๆดู